พูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนต้องนึกถึงแบบ น่ากลัวหรือเปล่า มันรุนแรงไหมอุยไปยี่สิบวันนี้ทำยังไงใช้ชีวิตยังไง คือทุกคนจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันน่ากลัวมันไม่ปลอดภัย
อืม
อ้าวอ้าวอ้าวแขกมาแล้ว เก็บที่นอนหรือยัง ไปไปเก็บมาด้วย โอ้ยแม่ เก็บอะไรไว้นักหนาคะ ทิ้งๆไปบ้างเถอะ
สวัสดีค่ะทรายค่ะ
สวัสดีค่ะ นกค่ะ
ค่ะพบกับเราสองคนได้ในรายการลูกอีช่างเก็บนะคะ รายการที่จะเก็บทั้งเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยและเรื่องใหญ่ๆนะคะ มาพูดคุยกันในมุมของนักวิจัย จะบอกว่านักวิจัยอย่างเดียวก็ไม่ได้นะคุณทำหลายอย่างอะแต่วันนี้เป็นมุมนักวิจัยแล้วลูกอีช่างเก็บวันนี้ต้องถือว่าเป็นแบบประสบการณ์ตรงของคุณนักวิจัยนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นกเพิ่งไปมากี่วัน
เกือบเกือบยี่สิบวันค่ะ
อ่าก็มีเกือบเดือนอยู่เหมือนกันนะไปทำอะไรอันนี้
ก็ไปเก็บข้อมูลเป็นข้อมูลเขาเรียกว่า baseline study ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นการเก็บข้อมูลพื้นฐานก่อนที่เราจะเริ่มทำโครงการพัฒนาต่างๆค่ะ
อ่าข้อมูลพื้นฐานคือเพศอายุ
อา
กลุ่มประชากร
ใช่ แล้วก็ไปดูว่าเขาประสบปัญหาอะไร
อะไรประมาณนี้
เพราะว่าแต่ละโครงการเขาจะมีวัตถุประสงค์เนาะของเขา
อืมอืมอืม
ซึ่งก็จะไปดูว่า เอ๊ะ เอ่อ ตามวัตถุประสงค์โครงการเนี่ย อันเนี้ยเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ climate change อ่า ก็จะไปดูว่า
อ๋อ
เอ๊ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อบุคคลที่เป็นกลุ่มเป้าหมายยังไงบ้าง ในลักษณะไหนบ้างแบบเนี้ยน่ะค่ะ
ก็คือคือกลุ่มคนที่ยังมีอ่าพื้นที่การงานอาชีพเนี่ยที่ยังต้องพึ่งพิงกับสิ่งแวดล้อมอยู่นะพื้นที่ที่ใกล้ป่าพื้นที่ทะเลพื้นที่ภูเขามันก็จะคือถ้าถ้ามันมีผลกระทบอ่ะเขาจะสัมผัสได้ไวกว่าเราที่เราอยู่ในเมืองแต่ว่าคราวนี้แน่นอนดิฉันคือคนที่ไม่เคยไป
ค่ะ ค่ะ อืมไวกว่าเราใช่ๆ
ได้ยินแต่พาดหัวข่าวบ้างวาทกรรมอะไรใดๆต่างๆบ้างพูดถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนต้องนึกถึงแบบ
อืม
น่ากลัวหรือเปล่า มันรุนแรงไหมอุยไปยี่สิบวันนี้ทำยังไงใช้ชีวิตยังไง คือทุกคนจะรู้สึกว่าโอ๊ยมันน่ากลัวมันไม่ปลอดภัย
อืม
เรื่องแบบนี้จริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือว่ามันเป็นเรื่องของวาทกรรมที่ถูกสร้างขึ้นมา
สำหรับนกนะ นกมองว่าจากที่ไปมาไม่ใช่แค่ไป
อืม
เอ่อ ยี่สิบ วันที่ ที่ผ่านมานะคะ
แล้วไม่ได้นอนอยู่ที่เดียวเนาะไม่ได้นอนเฉยๆนกไปหลายรอบแล้วล่ะเอาจริงๆแล้วนี่คือรอบล่าสุดเออ
คือ ใช่ ใช่ เอ่อคือเราก็ไปหลายใช่ เราไปหลายครั้งแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะ ต้องบอกว่าเป็นเมืองที่มีความสงบอะ ถ้าพูดถึงแบบว่า
อืม
ถ้าเราอยากจะหาคำว่าสันติภาพนะ
อืม
ที่เนี่ยมีเลย เราสัมผัสได้เลยว่าเขามีสันติภาพแบบ คือเขาแบบคนเขาก็น่ารัก
เขาเรียกว่าต้องใช้อาจจะต้องขออนุญาตใช้ทับศัพท์คือมัน
เออ
peaceful ไหมเมืองเออ
ใช่คือเหมือนกับว่าคนเขาก็น่ารัก คนขายของ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีน้ำใจ เขาคุยกับเราดี
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าอย่างที่เวลาเราเคย
อืม
เคยบอกไปเนาะว่า ไม่ว่าเราจะไปในพื้นที่ไหนก็ตามเนี่ย เอ่อ นกมองว่าเราอย่า อ่า พูด พูด พูดภาษาปากเนาะ
อืม
เราอย่าทำตัวกร่าง อย่าทำเสียงดัง อย่าแต่งตัวแปลก
อ่าอ่าอ่า
ๆ ใส่กางเกงขาสั้น ใส่เสื้อขาด
คือไม่ดูพื้นที่บริบทวัฒนธรรมเขาเลยอยู่ๆก็ผ่าไป่
ๆ อะไรอย่างงี้ อืม ใช
ก็ฉันเป็นฉันแบบนี้เออ
ใช่ คือมันไม่ใช่ไง คือเหมือนกับว่าถ้าคุณไปปุ๊บเนี่ย คุณต้องแบบ คือคนใน ใน สาม จังหวัดภาคใต้เนี่ย
ค่ะ
ต่อให้เราไม่ได้เป็นมุสลิมเขาก็ต้อนรับนะคะ นี่คือข้อหนึ่ง
อืม
ข้อ สอง ก็คือแต่ว่า เอ่อ เพื่อที่จะไม่ให้คุณดูแปลกประหลาดอะนะ คือเขาก็ไม่ได้มาปาหินมาอะไรใส่หรอกแต่ว่าเพื่อให้คุณทำงานง่าย
อืม อ่าอ่า
ง่ายขึ้นเนี่ย
เพราะคุณต้องไปเจอผู้คน่เขาด้วยใช่ไหม
ใช ต้องไปคุยกับผู้คนเนาะ ก็แต่งกายให้เรียบร้อยสุภาพนิดหนึ่ง คุณผู้หญิงใส่ ใส่กางเกงขายาวได้ไม่มีปัญหา
อ่า
อา ก็คือจะแต่งใช่ทะมัดทะแมง
มันก็ทะมัดทะแมงด้วยแหละแล้วว่าเออ
จะแต่งหน้าทำผมอะไร คือปกติเลยค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย
เพราะว่าคุณนกนี่ก็ไม่เคยพร่องนะคะหน้าผมเล็บเล็บเขาก็ทำเต็มนะไม่ได้ว่าถึงขั้นต้องแบบว่าโอ๊ยไม่กล้าทำอะไรเลยกลัวไปหมดก็แสดงว่าจริงๆไอ้เรื่องพวกความรู้สึกว่าอุ้ยมันจะต้องน่ากลัวมันมันถูกตีฟูขึ้นมาเหมือนกันไหม
<laughs> ใช่ อืม ใช่ ก็คือมันเหมือนกับว่ามันมีความกังวลอยู่ ถามว่ามี ยัง ยังมีเรื่องของความรุนแรงต่าง ๆ เกิดขึ้นไหม ก็ยังมีอยู่ค่ะอย่าง
อ่ะยังมีพื้นที่ต้องระวังอ่ะต้องบอกแบบนี้
ใช่ อาแต่ว่าเขาก็จะรู้กัน เขาก็จะบอกเรา เขาก็จะแนะนำว่า
อืม
อ่าแบบ
คือเขายินดีแบ่งปันข้อมูล่
ใชๆ คือบางทีเขาก็จะบอกว่า อ่า มันไม่อยากให้อยู่ถึงมืดนะ อะไรแบบเนี้ย
อ่า
บางทีเขาก็จะบอกว่า อ่า เอ่อ ตรงพื้นที่นี้เนี่ยเขาเพิ่งเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบไปนะแบบเนี้ยเขาเขาก็จะแจ้งเราให้เราทราบไว้ก่อน
อืมอืม
แล้วก็คือบางทีคนในพื้นที่ยังมีความวิตกกังวลอยู่ ยังแบบ เหมือนยังแบบ panic กันอยู่ ยังกลัวกันอยู่แบบเนี้ยน่ะค่ะ
เออเออก็เข้าใจได้หลังเพิ่งเกิดเหตุการณ์มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมว่าเวลาเราไปบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยอย่างเงี้ยเราคนแปลกหน้าเขานะ
อา ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องอืม
ใช่ไหมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแบบเอ๊ะคนนี้มาทำอะไร
ใช่ เกิดเราเข้าไปวันเดียว แล้ววันถัดไปมียิงกันขึ้นมาทำยังไงล่ะใช
อ่ะใช่ไหมเขาก็ต้องคิดอันนี้มันธรรมดาแล้วใจก็มองว่าเหมือนกับว่าไม่ต้องว่าที่อื่นไกลอะในกรุงเทพเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยมันมีบางโซนดิฉันต้องไปถ่ายหนังนั่นแหละแต่ก็ยังไม่ใช่จะไปเดินแบบนึกจะเดินตรงไหนก็เดินอ่ะก็ไม่ได้เหมือนกันนะดังนั้นเราว่าเรื่องของความปลอดภัยหรือหรือความเขาเรียกว่าอะไร
่ ค่ะ อืม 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 ใช่
ทำตัวให้มันเหมาะสมอ่ะมันก็มันมีอยู่ทุกพื้นที่อ่ะ
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งที่นกจะใช้เวลาไปลงพื้นที่ที่มีความเปราะบางแบบนี้เนาะนกจะใช้คนในพื้นที่เป็นผู้ประสานงาน
อืมอืม อ่าเออจริง
อา เพราะว่าคนในพื้นที่เขารู้จักกัน
อ่ะจริงจริงจริงเครดิตเขาดี
เขาจะเชื่อใจกัน ใช่ เขาจะรู้จักกัน ไม่ใช่อยู่ดี ๆ เราเข้าไปถึงเนี่ย ไปคุยกับเขาเลยเนี่ย เฮ้ย แปลกหน้าแปลกตามา
หรืออยู่ๆเอาเจ้าหน้าที่ไป
อย่างเงี้ย เออ
มาโอ้เป็นเอา
อยู่ดี ๆ เอาเจ้าหน้า เอาเจ้าหน้าที่รัฐลงเนี่ย แบบเนี้ย
เออ
ก็คือ คือถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้แหละ
ก็ได้แหละ
แต่ว่าเขาก็จะรู้สึกแบบแปลก ๆ
แล้วข้อมูลก็เลยจะอาจจะไม่เต็มที่นะ
อืม บางทีก็ไม่ได้ตรงใช่ บางทีเขาก็จะไม่ได้เปิดเผยข้อมูลบางส่วน
เออ
แบบเนี้ยค่ะ ยังไงก็คืออยากให้คุยกับคนในพื้นที่
เออ
แล้วเขาจะมีความเชื่อใจ
อ่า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 
เขาจะมีความเชื่อใจกันว่า เฮ้ย เออ คนเนี้ยเป็นคนที่เขารู้จัก เป็นคนที่เขาไว้ใจคือต่อให้วันที่เราไปแล้วเนี่ย
อ่า
หลังจากนั้นเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้น เขาก็จะไม่คิดถึงเรา
เออไม่ไม่ใช่หรอกคนนี้เออ
เขาเขาก็จะเออไม่ใช่หรอกคนนี้อา เป็นคนรู้จักที่เขาแบบนับถือพามา อะไรแบบเนี้ยน่ะค่ะอา
เออเพราะว่าจากจากอันเนี้ยนะเราเห็นว่านกก็คือไม่ไม่ไม่ได้ว่าแค่ลงไปทางภาคใต้อย่างเดียวมีไปตรงที่มันเป็นแคมป์ของพื้นที่เปราะบางด้วยใช่ไหมที่เป็นแบบคละทั้งชาติพันธุ์ทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ย่ก็เคยไปมาแล้วหลักการเดียวกันไหม
ใช่ใช่ค่ะ ใช หลักการเดียวกัน ก็คือเราต้องติดต่อกับคนในพื้นที่ก่อน
อืม อืม
เราก็คือต้องมีการผ่านแบบ มีการทำเหมือนกับว่าเป็นใบผ่านเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นอ่า
อืม
แล้วก็ต้องมีคล้าย ๆ กับว่าเป็นผู้นำชุมชนพาเข้าไป บางทีก็จะเป็นผู้นำทางศาสนา หรือไม่ก็จะเป็นบางทีเป็นเป็นชาวเป็นชาวบ้านนี่แหละ เป็นสมาชิกชุมชนที่เขามีความ
อืม
active อะเขาก็จะแบบอ่าเหมือนบางคนเขาจะ
อ่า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 
active ชอบช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างนี้เนาะอ่าเขาก็จะเป็นคนพาเราเข้าไปแล้วเขาก็จะเป็นคนอธิบายให้เราฟังอธิบายให้คนในพื้นที่ฟังด้วยว่าเราเข้าไปทำอะไรอ่าแล้วก็มาเก็บข้อมูลเนี่ยมันแบบเอาไปทำอะไรต่อแบบนี้
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า จะเอาเรื่องฉันไปเล่าให้ใครฟังหรือเปล่าอ่ะเขาก็จะช่วย
อ่าอะไรแบบเนี้ย ใช่
อธิบายไปอะไรอย่างนี้
ใช่ทำไมต้องให้เซ็นเอกสารอันนี้เซ็นไม่ได้บางทีเราขอปั๊มนิ้วมือแบบเนี้ยค่ะว่า
อืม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 
อ่าทำไมต้องทำมันมีผลประโยชน์กับคุณยังไงบ้างแบบเนี้ยค่ะก็จะอธิบายเขา
อืม ระหว่างคนอ่ารุ่นเก่ากับรุ่นใหม่เนี่ยในในในพื้นที่นะคือเชื่อว่านกไปทำวิจัยมันน่าจะได้สัมภาษณ์ทั้งแบบหลากหลายทั้งเพศทั้งวัยทั้งอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมอืม
มีความต่างไหมคะต่อวิธีการรับรู้เรื่องของเขาเรียกอะไรข่าวสารที่ที่คนมองเข้าไปอ่ะคืออ่านแน่นอนว่าทุกคนก็จะมองว่าอุ้ยตรงนี้มันมีแต่ความรุนแรงมีแต่ความรุนแรงคืออย่างผู้ใหญ่มากๆบางทีเขาเหนื่อยจะอธิบายนึกออกปะแต่เด็กๆอาจจะ
ค่ะ อืม
active กว่าในการที่จะแบบพยายามจะ
อืม
declare ตัวเองหรืออะไรไหมเขามีอะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีนะคะก็คือเราก็จะดูว่าอ่าถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเราก็อาจจะต้องอ้างอิงจากเอ่อบริบทอย่างแบบอ่าในโทรทัศน์เพิ่งลงข่าวมานะอ่าวิทยุเพิ่งลงข่าวมานะอะไรแบบเนี้ยน่ะค่ะก็เราจะดูช่วงอายุถ้าสมมุติอายุเยอะแบบหกสิบขึ้นไปแล้วแบบเนี้ยอะเราก็จะคุยกับเขาแบบหนึ่งอ่าแต่ถ้าสมมุติเป็นเด็กๆอย่างเงี้ยอาจบอกว่าเนี่ยๆพี่เห็นใน
อืม อ่าอ่า อืมอืม อืมอืม อืม
TikTok ลงนะอะไรอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยคือ
อ่า
อ้างอิงแบบนั้นแล้วก็บางทีเด็กๆเนี่ยจะสะดวกกับการทำงานออนไลน์มากกว่าบางทีเราเก็บแบบสอบถามเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยต้องให้แบบปริ้นกระดาษออกไปอาแล้วก็ขอเซ็นให้บางทียังเขียนเองไม่ได้เลยเพราะมองเห็นตัวหนังสือไม่ชัดแล้วเราก็ต้องบางทีพิมพ์ตัวอ่าบางทีก็ต้องแบบพิมพ์ตัวใหญ่หน่อยหรือไม่บางทีเราอ่านให้เขาฟังแล้วเราให้เขาแล้วเราให้เขาอ่านเลือกติ๊ก
อืมอืมอืม เป็น paper เนาะเออ อ่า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 ฟอร์มมันตัวจิ๋วมากคุณขา อ่า แต่ฟังดูก็ดูไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าต้องแบบ
แบบเนี้ย
ยากหรือว่าแบบกังวล
ไม่ยาก ใช่อีกส่วนหนึ่งก็คือเราใช้ล่ามด้วย
อ๋อภาษายาวีภาษาถิ่น
ล่ามล่ามที่แบบว่า ใช่ภาษาของเขาใช่ก็คือว่าบางทีเขาจะสะดวกพูดเป็นภาษาของของเขามากกว่า
ค่ะ อ่ะเข้าใจมันเหมือนคล่องปาก
ก็ใช่อืม ใช่ก็คืออะเราก็จะมีล่ามให้ไปคุยแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเนี่ยเราจะคุยกับล่ามก่อนว่าอ่าพี่มาด้วยสาเหตุอันนี้ๆนะอ่าแล้วก็ถามคำถามแบบเนี้ยเออบางทีเราจะเอา
อืม อืม
list คำถามให้เขาดู
อืม
แล้วให้เขาอธิบายเราว่าน้องเข้าใจคำถามนี้ว่ายังไง
อืม
อ่าให้เขาดูว่าเขาเข้าใจแบบคำถามไหมเพราะว่าเผื่อบางทีเขาต้องอธิบายเพิ่มให้กับคนตอบอย่างเงี้ยเขาจะได้อธิบายถูกบางทีเขาเข้าใจคำถามผิดเนี่ยเขาก็ไปอธิบายผิดเออมันก็ไปกันใหญ่ใช่
อ่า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  มันจะไปกันใหญ่เลยคราวนี้เออ เออ เราว่าจริงๆแล้วอะถึงที่สุดแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนนะมันก็มีสิ่งที่ต้องระวังคือเรานึกถึงในมุมกลับตอนตอนเราเด็กๆมันจะชอบมีแบบว่าถ้าเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพมันอันตรายมีแต่เฮ้ยนี่มันแบบเดียวกันเลยนะ
ค่ะ ใช่
เออมันมันเป็นวิธีคิดแบบเดียวกันคือมันเป็นพื้นที่ที่มันต่างออกไปจากที่เราคุ้นเคยแค่นั้นเองแต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องจะแบบว่ามันจะต้องรุนแรงมันจะต้องไม่สงบมันจะต้องแบบเดินไปตรงไหนไม่ได้เลยคุณจะต้องแต่งปิดให้หมดเลยมันก็ไม่
อืมใช่ เออ
ก็ไม่นี่
ก็ไม่ใช่ค่ะ
งั้นถ้าอย่างเงี้ยสมมติว่าใส่จะไปอย่างเงี้ยมันสวยมากนะที่นั่นน่ะเอาจริงๆแล้วอะมันสวยมันสงบงี้ใส่ก็ไปได้ดิ
ใช่ ใช่ ไปได้
เออ
จริงๆอยากให้ไปเที่ยวด้วยเพราะว่าไปสัมไปสัมภาษณ์ทางการท่องเที่ยวมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้อะค่ะท่านก็บอกมาเลยว่าอยากให้คนไทยไปเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติอะเออเขาไม่ได้มากันเยอะก็คือส่วนใหญ่
อ่า ค่ะ อืม มันก็เป็น season ของเขาอะเนาะ
ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจากประเทศไทยไม่ก็มาเลเซียแบบเนี้ยเขาก็เลยอยากให้คนไทยแบบเขาอยากจะเชิญชวนด้วยให้คนไทยไปเที่ยวกันเยอะๆเพราะว่ามีธรรมชาติที่สวยงามอืม
อืม จริงเมืองไม่ช้ำเมืองยังไม่ช้ำเลยทุกครั้งที่เห็นก็จะคิดตลอดว่าโอ้สวยจังเลยอะ
ใช่ ใช่อาหารก็อร่อยด้วยแล้วก็แบบว่าผู้คนก็แบบมีมิตรไมตรีจิตที่ดีกับเราอะค่ะใช่
อืม อืมนะคะดังนั้นแต่ว่าแสดงว่าข้อที่จะต้องเอ่อใส่ใจใช้คำว่าใส่ใจดีกว่าไม่อยากใช้คำว่าระวังเลยอะ
อืม
คือข้อที่ควรใส่ใจแสดงว่ามันเหมือนกับทุกๆพื้นที่
ค่ะ
ทั่วโลกใบเนี้ยที่คุณจะแบบว่าที่คุณจะไปเที่ยวที่คุณจะเดินทางไปคุณไปใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ของเขาอะศึกษาพื้นฐานเรื่องของ วัฒนธรรมหรืออะไรเขาสักนิดนึงไม่ไปแบบว่าทำตัวประหลาดแล้วไปวีนว่าเขาเรื่องมากอะนึกออกไหมคือคุณประหลาดแล้วคุณจะไปบอกว่าอุ้ยแค่นี้ก็ไม่ได้เฮ้ย
อืม ใช่ ใช
เราว่าอัน่นี้ก็เอาแต่ใจตัวเองไปนิดนึงนะคะแล้วก็ยังเป็นพื้นที่ที่น่าเที่ยวอยู่มากๆนะนกยืนยันมาแล้วจากการไปหลายรอบแล้วรอบล่าสุดก็ยี่สิบวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
ชุ่มฉ่ำมากๆนะคะอ่ะโอเคนี่ก็คือพูดถึงเรื่องของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะความรุนแรงที่แฝงมากับวาทกรรมแล้วก็ความเชื่อต่างๆทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ชีวิตได้แบบปกติแหละ
อืม ใช่จริงๆต้องบอกว่าเรื่องอุบัติเหตุเรื่องยิงกันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีทุกพื้นที่นะ
อืม หืม
มีทั่วโลกนะ
เปิดข่าวมาดูนี่แบบน้ำตาจะไหลยิงกันอื้อหือ
เออ ใช่ไม่ได้มีแค่สามจังหวัดใต้
มัน ใช่ป่ะเออมันไม่ได้มีตรง่นั้นค่ะอยู่ตรงไหนเราต้องระวังในระดับปกติอยู่แล้วแล้วก็เคารพความเชื่อในพื้นที่ที่มันแตกต่างกันออกไปด้วยอ่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการลูกอีช่างเก็บนะคราวหน้ามาเจอเอ๊ะคราวหน้านี้ฉันจะมีเรื่องอะไรนะมีมิจจี้ป่ะมีมิจจี้ด้วยแล้วมีอะไรอีกไหมมีอะไรอีกนะ
ใช ใช่ มีมูเตล
เออูอุ้ยมีแต่เรื่องแซ่บๆอ่ะอ่ะเดี๋ยวรีบจบอันนี้แล้วจะได้เจอกันใหม่ในรอบหน้าเร็วๆนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ